คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
ได้ชูกำปั้นกันอีกแล้ว ชูกำปั้นกันแบบยาวๆไปกับคิโรนาก็บอกแล้วครับว่าคิโรนาจะแพ้บาร์เซโลนาไม่เกิน สอง ประตูครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบริในช่วงลุยฟุตบอลธุรกิจไปกับแจ็คบริเดย์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก่อนอื่นเลยครับเรามาดูผลงานเมื่อวานนี้ครับผลงานเมื่อวานนี้ครับที่ผมให้ไปนะครับคิโรนาก็สร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลทูเดย์กันอีกแล้วสำหรับใครที่อยู่ในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ครับเป็นยังไงบ้างครับคอมเมนต์เข้าหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นรอบเย็นหรือตัวน้อมตัวเน้นรอบดึกครับก็มาครบทุกตัวตนเรียกได้ว่าสุดประทับใจจริงๆครับใครที่อยากได้แนวทางแบบนี้ครับปัดขวาเข้ามาเลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายทางเข้าครับอยู่กับแจ็คโบเดย์ยังไงก็สุดประทับใจครับสำหรับวันนี้ครับจะเป็นหนึ่งทีมฟุตบอลธุรกิจครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีกันเลยทีเดียวครับลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่าในปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าผลงานพักหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยครับสามนัดหลังสุดนะครับแพ้รวดถึงสามนัดครับส่วนแมนยูนะครับก็สลับแพ้สลับชนะสลับเสมอครับที่ผ่านมาล่าสุดนะครับแมนยูก็ชนะไปแล้วครับต้องบอกว่าความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บกันทั้งคู่ครับส่วนใหญ่ครับเป็นผู้เล่นที่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บคนเก่าๆครับตัวใหม่ๆนะครับไม่มีอัปเดตอาการบาดเจ็บพร้อมลงสนามกันทุกคนครับและวันนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับเงื่อนไขครับต้องชนะมากกว่าสองประตูและถ้าใครดูตามสถิติ head to head ครับจะเห็นได้เลยครับว่าลิเวอร์พูลนะครับในฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่ชนะไม่ขาดชนะทีละหนึ่งประตูเท่านั้นและเสียประตูทุกนัดครับถ้าดูจากสถิติแบบนี้นะครับและแบกมาแบบนี้บอกได้เลยว่าไม่มีทางที่ลิเวอร์พูลจะได้ชูกำปั้นครับวันนี้ครับแมนยูนะครับจะมาเน้นเกมรับและอาศัยจังหวะโต้กลับถึงแพ้ก็แพ้เพียงแค่ประตูเดียวโอกาสยันเสมอมีครับเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอนครับเพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีแมนยูไม่ยอมลิเวอร์พูลง่ายๆอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหนึ่งตัวชัวร์น่าชอบครับก็สามารถปัดมาได้ครับที่ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายทางเข้าเข้ามารับแนวทางรอบเย็นตัวเน้นรอบดึกรอบเช้าครับจะรับรองครับสุดประทับใจแน่นอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์